สวัสดีค่ะ ที่นี่ประเทศ Luxembourg นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ เราทัวร์มารอบเมืองแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับเพราะว่าคุณแม่ปวดขาแล้วเดินรอบเมืองเลยนะคะ
คือไปมาหลายประเทศแล้ว
ไปมาหลายประเทศแล้ว
แต่พรุ่งนี้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็ต้องสู้นะคะเพราะเหลืออีกสองประเทศค่ะ
ค่ะตอนนี้เลยสองประเทศค่ะอีกสองวันค่ะทริปของเรา
พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้เราจะต้องไปฝรั่งเศสกับประเทศเอ่อสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะเลยค่ะ อันนี้สะพาน
สะพานเสน่ห์ของเมืองเมืองเอ่อ Luxembourg ของประเทศ Luxembourg นะคะ ก็จะเป็นเอ่อเนี่ยค่ะสวนอยู่ในหุบเขาหุบเหวเนี่ยค่ะสวนข้างล่าง นี่ค่ะ อันนี้สวยค่ะ ตรงนี้จะสวยนะคะ วิวสวยค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ต้องต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ
นะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับไปที่เชียงของนะคะ แล้วเราก็จะไปไหนต่อคะเนี่ย
ตอนนี้แหละค่ะเราก็จะไปเมืองมันฮามแล้วก็ไฮเดนเบิร์กค่ะไฮเดนเบิร์กเมืองที่พระราชสมภพของรัชกาลที่แปดที่แปดของไทยเราค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ